ผู้ที่ 41พี่น้องปัจจุบันนี้นอีกจากบรรดารายชื่อ
สุขสบายด สบายดี FC ทุกท่านทุกคน
พ่อแม่เฮาหรือว่าผมด้วยครูบาอาจารย์เฮา
มาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ในงานวัดเนาะพี่น้องเนาะเป็นงานบุญสมโภช
ถือว่ามาต่อยอดก่อบุญก่อกุศลนะ พวกเฮาเนาะทางคณะกรรมการก็ได้
พระพุทธรู ป
เรียบเรียงสื่อจดมันเข้าพัดนับเข้าบัญชี
ข้าวต้มตัดบ่ปะลี
เนาะ มารวมยอดแล้วเป็น
พาเพนเขาแต่งแล้วแหละ
ซอง หัวบ้านและก็ซองบุคคลพี่น้องรวมกันทั้งหมดก็มีเงินกีบอยู่ 1 ล้าน
โอ้ไปซื้อมะพร้าว โอ้พาเพนกำลังไป
230,000กีบเนาะในการเงินบาทนี่ก็ 3,240 บาทพี่น้องเฮา
อ๋อ เด้ไปล่ะ
ก็ถือว่าเป็นเงิน
พาเพนกำลังไป บรรยากาศอยู่ในครัวคึกคักขนาดเลย สบายดีเด้อบ่ทุกคนเด้อ คึกคักขนาดเนาะ คึกคักขนาดเนาะ <laughs> ปาลี่ผ่ามะพร้าว เก็บภาพอยู่เฮือนครัว ไปเนาะคือใส่หมวกบ่ปากบ่ติงเนาะ
สบายดีพี่น้อง กินตำสม
พี่น้องเฮามาโฮมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ทั้งคุ้มน้ำมงน้อยทั้งคุ้มโนนสว่างมาโฮมกัน สวดสวดอยู่เป็นตะม่วนพี่น้องมาโฮมกันพี่น้องมื้อนี้
เลย ม่วนขนาด
ว่างงานหลวงปู่โฮมอยู่คุ้มโนนสว่างป้าเมาก็ไปจนแล้ว บ้านเดียวกันพี่น้องแต่อยู่คนละคุ้มซื่อๆดีใจได้นี่เห็นมานี่ <laughs> ก็ดีใจตัว พี่น้องมาหากันสั่งเป็น มันกระมวนเลยเฮ้ย ใช้ลูกใช้ โอ้ย มาเลิศเลิศเปิดเสืออาโตอาโต
สบายดีสบาย
ใช้น้องแพ้ลูก
พากันเมื่อยแล้วบ่จะมาพากันมา เมื่อยแล้วบ่
นางแคนดี้นางแคนดี้ ผับตานะคะเมื่อยดิผับตาขยึบขยึบ ไพ่สาอันนี้เอื้อมเตื้อมอยู่นี่ ปื้ยเอื้อมเตื้อมใช้ลูกสบายดีมากับไพ่นี่ มากับแม่ ฮะ ถุงยางบ่มีไปเอาเฮ้ย อยู่ห้านค้าปู ไปเอานาง เอาให้เขาลงบัญชีไว้ มาเบิ่งบรรยากาศทางใน ปาโตปาโต สบายดีทุกคนค่ะ เรามาเก็บผ้าปาโตคือคักไปตาม่วนเถอะเฮ้ย สิบ่ตำก็จะบ่หือ
ไก่ที่ตำนี่แหละ
โอ้คักคักคัก
แห้งกันแล้วเพลเลย สองคนน่ะข้าวกินแห้งกับอ้วน
โอ้ยเจริญอาหาร คุณครูก็มา <laughs> คุณครูก็มาด้วย คุณป้าสิเฮ็ดหยังคุณป้า
ไปอู้หน่อไม้
ป้าก็เหือแตกเหือแตน
เหือแตน
ตื่นแต่เช้าๆโบเด็กๆโอ้ยคุณป้า
เด็กๆนะอันคืนนี่10ก็มอ10มอที่อัน11 12โมง
จ้า ป้าทุกคน
สามคนได้
ฮะ
ข่อยแล้วก็อาวันอาเตียง
โอ้
อยู่ในครัวนี่สามคน
ผลพักหญ้าคาคิง
พัก เห็ดจะกินว่าน้ำจังหันนั่นแหละ
แม่นจังหันพี่น้องอันนี้ลักๆลักๆน่ะคืออันคำครูบาอาจารย์ แม่น แขกคนนี่มีลงทานมาเสริมก็อุ่นใจพี่น้องคันแม่นบ่มีลงทานนี่หับเบิด <laughs> แม่ครัวหับเบิด อันนี้โชคดีบุญหลายสายยาวมีลงทาน ติดตามชมพี่น้องสิมีจักเจ้าเนาะ ทั้งสาวหลังก็มีลงทานเด้อแกงเขียวหวานหมอบอกใหญ่ ของหวานก็มีหมอใหญ่คือกัน แมน ทั้งป้าเมากับสิเห็ดข้าวสังขยาเอาง่ายที่สุด เมื่อนี้ หลายคู่หลายคนพี่น้องสมทบกัน
นางแกบ่ซื้อวะ
เป็นศรัทธานำกันเบิดสุขุสุคนใช้เท้าแพง อันยังขายเลขน้ำสันบ่เดียวนี่
บ่ซื้อขนม
เออ แพง อันงบอ้ายยังอยุเขาเจ้าเป้าทงยาง
ยางนะ
ทงยางใส่เขา
พวกอันนี้ไปเอาอันนี้จากของลงขอบ้านเบิด
บ่คือจิแม่นนางอันน่ะบ่คือจิแม่นอันน่ะอันฮักให้อ้ายจ่ายหน่อยเด้อ นางใครจะแจ้งเฮามันบ่อยากไปแจ้งทางน้ำมูลมัด <laughs> ป้าว่าซั่น
ใครแจ้งได้เขาไปเอามีแต่ลง
บ่เออบ่ยากลงไว้แหละซะ ป้าทงยางเบิดเออแนวนั้นก็ได้ซะ เดี๋ยวพอเลิศไปจ่ายยำแรงมาพี่น้อง
ไปแล้วบุญ
ผู้บริหารงานพอเลิศพี่น้อง ยำแรงเพิ่นก็สิไปจ่ายว่าแม่ครัวไปเอาหยังแหน่อยู่ห้านเสาแพงขอขอบอกขอบใจทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมสบายดีคุณย่า มาอันซอยแต่เช้าผู้นี่ โอ้คักคักคัก พี่น้องป้องปลายมาโฮมกันคักไอหลีพี่น้องคักคัก งานนี่
ยังจะถวย
ค่ะนะ เอา
ตักใส่ถุงนี่ สบายดีพี่น้อง มือบุญแล้วบัด ป้าเนี่ยโอ้ยจะเป็นงานผ่อนมือผ่อนเว้น ว่า รักษาหลานหน่อยเนี่ย
<laughs>
แม่นเลยนะ เอาเท้าหนึ่งเมื่อพูดแต่เช้า บ่ได้เห็นผ้าขาวผ้าหน้าว่าหนึ่งเอ้ยเมื่ออยู่น้ำใหญ่โอ๊กบ่เด้อมื้อแรกแม่เมื่อเอา
มาซอยกันหลายคู่หลายคนพี่น้องท่านเหือท่านแห้ง คุณครูหรือว่าเอื้อยครู ที่สอนนักเรียน ประถมบ้านน้ำโมงเพิ่นก็มาซอย มาทำบุญนำกันพี่น้องหลายคู่หลายคนพี่น้อง บ้านเฮา ป้าได้ของผาก
คักแต่
สบายดี
เนาะ
ขอบมกขอบใจหลายๆแม่เพื่องได้ของผากมาให้ของแซ่บ
เออ
ผักกระเดาของแซ่บนะ เออผักกระเดาแซ่บได้
แซ่บแล้วนี่เนาะมกของแม่น่ะบ่
ขอบมกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแห้งเด้อ
อยู่ดีแห้ง
<laughs> อายุหมั่นขวัญยืน
ยามเที่ยงๆแน่นี่นะ ใครอยู่ใกล้ก็ดีฮักกันแพงกันกับ
<laughs> โดย
เข้ามาทำเพศ
ปาโทบาทนี่
ผู้ที่ชม
เหือออกพี่น้อง
เหือออก
มีแต่หนาวกับหนาวมีมือนี่ละเหือภูเขาออก
มื้อแรงจักสิจังได๋แล้วเดี๋ยวนี้
แบบใด
จังได
จักสิหนาว
บ่แม่น
เย็นใด
มื้อแรงสิขึ้นเวที
โอ้สิขึ้นเวทีบ่
ยาคู่ให้ขึ้นเวทีจักสิเป็นจังได
เจ้านะ
ก็น้อยสิบ่ต้นศาลาซะบ่
ตอนใดสิขึ้นเวที
ว่าสิเปิดงานนี่แหละ
เออ
หลายกะ 3-4 คน
จักโมงสิลงมาน่ะ
มากะเริ่มพิธีหั่นแหละ
เออ
ก็น้อยสิรอดอยู่บ่ยาคู่เอ้ยบ่
เริ่มต้นที่แรก
ห้องสารพันเฮาบ่เคยจักเทื่อ
เออบ่เคย
ที่แรก ประสบการณ์
บ่เลี้ยวประจับใส่โลดบัด
แนวใดก็แนวแหล้วเนาะ
เดี๋ยวได้กะแนวแล้ว
เอาลองเบิ่งแหล้ว จักตั้ง
ป้าเลี้ยว
เออ
บ่มีบักม่อนนี่คือสิลงไป
<laughs>
ครับ
โอ้ยป้าคนดื้อปล่อยโลด ชอมเอา
เฮ็ดกับ
โอ้ยไปห้องน้ำแห่งดื้อใด เห็นบ่น้องบอสเฮาป่ามาให้ลุยๆจักเอาเมื่อ
ซ่อมก็ไปหา
ย่านเฮ็ดกับ
ให้ลุยๆจังเอาเมื่อ
ย่านเฮ็ดกับหมูนะ
บ่คันเว้าดีเขาเว้าดีกับพังใดเฮ็ดน้องเด้อลูกเด้อก็บ่เฮ็ด
เมื่อหาแม่อบเดียว สบายดี สบายอุ้ยแม่อบกระโดดใจสบายดีขอบใจเด้อว่าซั่น แม่อบกระโดดกองแหละ
พวกยอดไปเรื่อยก็
โอ้ยแม่สิไป
สันเขา <laughs> เพิ่นสันเขาเนาะไม่ออกพัดไปสนทนากับพ่อออกอ่ะ
เนาะยอดของพวกเฮากระโปรงมาอีกแล้วพี่น้องเนาะ ถือว่า พ่อบ้านบุญสวนพร้อมด้วยครอบครัวมาจากคุ้มหนองสโน เพิ่นก็มาต่อยอดสร้างเพลงน้ำพวกเฮาก็มีปัจจัยอยู่100,000 กีบพี่น้องเนาะ และก็ตามมาด้วยทานเสถียร เนาะ สบายดีพี่น้อง นั่งอยู่ฟาร์มไซ
อันนี้จะเป็นสถานที่หม่องกรรมการ หม่องต่อยอดพี่น้อง หม่องเสียงซี่บอนเสียงซี่บอนต่อยอด
อันนี้บอนเสียงซี่พี่น้องต่อยอดน้ำ บ้านเฮามาฮอดมาเทิงเลยพี่น้อง นี่แหละ5 โมง 4 โมง 5 โมงหมดแล้ว นั่งหมดคืน ผมขาวลงขาวพี่น้อง
อันนี้จะเป็นสถานที่ ในวัดวาอารามเนาะมือบุญได้มือนี่ อันนี้สิเป็นโรงทานพี่น้อง โรงทาน เป็นสิเขียนป้ายไว้ อันนี้เป็น ศรัทธาน้องจอยเนาะ เพิ่นเฮ็ดป้ายให้ อันนี้จะเป็นหลอกของอัน ป้าเมาสาวหลัง โอ้ หลายเด้นี่โฮงทานนี่ เต็มหลอกเลยพี่น้อง หนึ่งหลอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอา คลิปนี้จะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง โชคดีเบิดทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชม ย่อมือโมทนาสาธุนำกันเบิดสุผู้สุคน สำบายดี